สวนผลไม้ผสมติดแม่น้ำท่าจีน12ไร่มีอะไรเดี๋ยวจะพาไปดู ต้นแรกกระทะ
เฮ้ยกระท้อน
กระท้อนเหรออ้าว <laughs> อย่างที่สองทุเรศ
เฮ้ยทุเรียน
ทุเรียนเหรอสูงเกินหัวอีกมี20กว่าต้น อย่างที่สามงัด
เฮ้ยเงาะ
แงะเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เงาะ
มีกี่ต้น
ไม่ได้นับ มะพร้าวน้ำหอมมีทั้งสวน
แถมร่องให้ด้วยนะ
แถมร่องสิ
โซนนี้ที่เราผ่านมาเป็นโซนพืชผักสวนครัวมีทั้งมะเขือพริก ผักไม่ใช่นะผักเป็นเศรษฐกิจนะ ปลูกแซมไว้
เออนี่เดี๋ยวก็จะหาว่าโมมันติดแม่น้ำจริงๆแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำสุพรรณบุรีนั่นแหละ
มึง จะถ่ายอะไรตรงนั้นนี่มาจากนี่ที่เขาอยู่ตรงนี้
ไปนั่งอะไรตรงนั้นนะ
มารอตั้งนานเนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้นี่
มันไม่ต้องลงไปหรอก
กลัวน้ำอ่ะที
นี่มันอยู่ลึกตรงนู้น ไปแล้ว
ไปเหรอ
ให้ลมมันช่วยหน่อยได้
เฮ้ยแต่ลมพัดโฟลเย็นสบายดีจังเลย ไอ้หลานมาเอาของดีติดตัวไว้
อะไร
นี่ไงสาระ เลงจะได้มีสาระไม่เฟ้อฝัน โซนนี้เป็นโซนเตรียมต้นพันธุ์กล้าไว้มีทั้งมะเขือมีทั้งพริกมะเขือเทศสาธุมะละกอก็มี
มะเขือเทศสาธุ
อ้าวเทศนะพระเทศยังสาธุเลย <laughs> นู่นถนนลาดยางเห็นป่ะแล้วก็
นะลงมานิดเดียว
ลงมาเป็นถนนคอนกรีต
อ่ะฮะ
จืดมานี่รั้ว
มาเจอมาละใช่ไหม
รอบขอบชิด อันนี้บวบรั้วกินได้
ไม่ค่อยเกี่ยวแต่สวนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็นู่นยาวไปแม่น้ำ
แม่น้ำ ท่าจีน โอ้แถมสะพานให้อย่างสวยๆเลยเห็นไหม
งบสร้างประมาณเท่าไหร่นะ
งบสร้างนี่ นับไปถ้วนนับไปถ้วน
ไม่ต้องนับ <laughs> แต่เรียกเป็นว่าส่วนเนี้ยหลักๆเลยเป็นมะพร้าว
มะพร้าว
ซะส่วนใหญ่
ใช่
นะเนื้อที่12ไร่เนี่ยเป็นมะพร้าวก็ตก8ไร่แล้วมั้ง
ประมาณนั้น
นะ
แล้วก็ยังมีกล้วยมีมะม่วงมีส้มโอ
เขาเรียกว่าโอ้โหผสมผสาน
บางอย่างเราไม่ได้ถ่ายให้ดูไงเพราะมัน
ใช่ผสมผสาน
มันเยอะจัด
แต่ว่าหลักๆนะขอบอกเลยนะมะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอม
แล้วดูนู่นดูลูกมะม่วงนะ
เนี่ยโอ้โห มะม่วงเหรอเนี่ยต้องเอาสักลูกแล้วล่ะ
เอาเด้
เฮ้ยดกจริงนะเนี่ย
หลากหลายเรียกว่าหลากหลาย
หลากหลายเลย
หลากหลายและหลายหลากเนาะ
หลายหลากใช่
สรุปให้ฟังอีกหน่อยสิว่าแปลงนี้มันสักกี่ไร่อยู่ที่ไหน
แปลงเนี้ย 12ไร่อยู่ที่ เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นโฉนดครุฑแดงด้วย
จากเดิมบางนางบวชประมาณสัก8 กิโล
รู้จักบึงฉวากไหมห่างออกไป 6โล
บึงฉวาก6 กิโลเอง
6 โลนะจากบึงฉวาก
มันค่อนมาทางชัยนาทแล้วแปลงนี้
yes แต่ว่าหลักโฉนดอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชของสุพรรณบุรีนะอยากรู้พิกัดคร่าวๆก็บึงฉวากละกันนะสนใจก็
ใช่ โทรเข้ามาถาม
โทรเข้ามานะจ๊ะนะ